สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านและท่านผู้ชมทุกๆคนครับ มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาพบพ้อกับเขยสกลพาลุยครับ หากินตอนแลงครับ มื้อนี้ก็บ่าย 3 โมงกว่าครับ สิ 4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย จากนี้ไปหาค่ำครับผม ก็ขอบคุณเอฟซีทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมช่องเขยสกลนะครับ ว่าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม เอาครับ มาลุ้นมาชมนำกันครับผมว่าสิได้อยู่ได้กินบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ พบไม้ก็เป็นไม้น้ำอูนคือเก่าครับ ไม้ยิงปลาปากปลาตะเพียนมื้อนั้นแหละครับพี่น้อง มาจอบเบิ่งปลาดู่ครับผม เห็นจิบน้ำมีสองตัวครับพี่น้อง ว่ามันสิขึ้นให้ยิงบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ เอาครับ มาตะลุ้นตะชมกันครับผม เอาครับพี่น้องครับ ยิงเลยครับพี่น้อง ยิงแล้ว ยิงแล้ว เมื่อกี้นี้บ่ได้เปิดกล้องครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ ออกปุ๊บ จบปุ๊บก็ขึ้นเลยครับพี่น้อง บ่ทันได้เปิดกล้องครับพี่น้อง ติดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ย ช็อตยิงบ่เห็นครับพี่น้อง จักสิอยู่บ่อยู่ครับ ตีงหยุดๆอยู่พี่น้อง กอไผ่ครับ ดึงบ่มาครับพี่น้องบาดนี้ เอาครับ มาตามลุ้นตามชมกันครับผม ว่าสิได้โตบ่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เอาขึ้นบ่ได้ครับ ติดดึงบ่มาครับ สลามไผ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาหลอดไม้ลงเลยครับพี่น้อง ลางเทื่อมีตัวใหม่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลูกดอกก็เฮ็ดเองครับพี่น้อง หัวฟอกครับพี่น้อง หัวฟอก <laughs> ทองเหลือง นี่ครับ เบิ่ง เอาลูกตัวนี้ลงครับพี่น้อง มาครับ มาลุ้นใหม่ครับ บัดนี้เอา 130 ปอนด์ลงครับพี่น้อง ตัวนั้นมันเป็น 100 ปอนด์ครับ ปลาโดครับ ปลาโดพี่น้อง โอ้ ปลาโดครับ บ่ได้ขึ้นครับพี่น้อง มาหม่องเก่านี่ครับ โอ้ บ่ขึ้นครับพี่น้อง หายซ้ำพี่น้อง โอ้ย เบิ่งบ่ทันครับพี่น้อง พุ้น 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 ลูกบ่ถึงครับพี่น้อง โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ โอ้ บาดนี้ โอ้ โอ้ย ติดอีกแล้วครับพี่น้อง ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ว่าแต่บ่ถึงลูกพี่น้องนี่ โอ้ย สั่นเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง ว่าแต่บ่ถืกครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ ก็เลยปล่อยสายครับ ดึงเข้าสะลามอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนครับพี่น้อง ครับมันอยู่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ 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 งานเข้าพี่น้องตัวนี้ ขาดแล้วพี่น้อง เนื้อขาดไปแล้ว อุ้ย เมื่อกี้มันดิ้นครับพี่น้อง อุ้ย เนื้อขาดแล้วครับพี่น้องตัวนี้ ผมปิดกล้องเมื่อกี้นี่ครับ ผมว่าสิเอามัดไว้ สะลาไว้ มันเพิ่นหลุด ผมก็ดึงมาพี่น้อง มันก็ขาดปุดเลยครับพี่น้อง ถืกบ่กามพี่น้องเอ้ย โอ้ย น่าเสียดายแฮงครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ เอาครับ เอาหลอดขึ้นมาครับ เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง มาจอบใหม่ครับ ว่าสิมีตัวขึ้นบ่ โอ้ เสียดายครับพี่น้อง เอาครับ เมื่อกี้นี่ก็ดึงบ่อยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ติดต่อผมดึงมา มันดึงบ่อยู่ครับ สู้กันครับพี่น้อง แต่บ่ได้เปิดกล้องเนาะตอนนั้นเนาะพี่น้อง ผมดึงสู้กับมันครับ ดึงบ่อยู่ครับพี่น้อง มันก็เลยปึดไปเลยครับพี่น้อง ก็ซั่นก็เนื้อขาดครับพี่น้อง เนื้อบ่ขาดก็บ่สอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียดายเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ เบิ่งคักๆแล้ว ย่านบ่อยู่ 3 โลครับพี่น้อง เพราะว่าผมเห็นมันขึ้นเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ อยู่ฟากอุ้มนะครับ ฟากสะลามไปพุ้นครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ ขึ้นมาคักขนาดเลย สงสัยสิตัวนั้นแหละครับ มันเจ็บ ขึ้นไวลงไวแฮง เมื่อกี้นี่ โอ้ บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับ 3 โลนี่ ตัวนี้บ่อยู่แน่นอนครับพี่น้อง มาครับ มาลุ้นเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดครับผม สิได้ยิงอีกบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย พลาด พลาดครับพี่น้อง ระยะยิงมันไกลพร้อมครับพี่น้อง จักสิเห็นอีกบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ดอนนี่ มาปึ๊บก็นั่งใส่เลยครับ ตัวแรกบ่ทันได้เปิดกล้อง ตัวสองใส่ก็ ทีแรกว่าบ่ถืกพี่น้องเอ้ย ดึงแล่นเข้าตัวต่อพุ้น โอ้ย เอาครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวนี้ก็ 4 โมง 40 สิ 5 โมงแล้วครับพี่น้อง บ่มีตัวขึ้นแล้วครับพี่น้อง ก็แต่ยิงตัวใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้ พลาดเลยครับพี่น้องตัวนั้น เป็นตาได้ครับบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย เสียดายแฮงนะครับ แบบนี้ คันบ่ถืกนี่ก็สิว่าอยู่ครับ อันนี้บ่ถืกครับพี่น้อง เอาครับ กะสิลงเอาตัวนี้ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง สิอยู่หรือบ่อยู่ เพราะว่าเวลามันก็สิ 5 โมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเลาะออกไปทางนอกครับผม เพราะว่าลงกวนนี่จั่งใดก็บ่ขึ้นแล้วครับ เพราะว่ายิงสองตัวนี่ก็บ่มีตัวจิบน้ำเลยครับพี่น้อง คันบ่มื้อใหม่คือว่าเป็นอาทิตย์พู้นแหละครับพี่น้อง เบิ่งเพื่อจะได้ยิงครับพี่น้อง มาจอบอยู่ 3 มื้อ 4 มื้อ มาแต่ละเทื่อมันก็บ่ออกมาทางนอกเนาะครับ มันเจ็บอยู่แต่ในข้างปลายไม้ครับ ทั้งบ่องฟากกระโตเข้ามาทางในไปครับ บ่ได้จังหวะยิงจักเทื่อครับพี่น้อง มามื้อนี้แล้วออกมาทางนอกไปครับพี่น้อง โอ้ย ได้ยิงแต่บ่ได้โตครับพี่น้อง ถืกก็บ่ได้โตครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเอาตัวนี้ครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจั่งใดครับ เอาครับ ก็ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง บ่น่าสิเชื่อเลยครับพี่น้อง <laughs> ยิงถืกปลาโดแต่ได้ปลาหางแดงครับพี่น้อง จักมาแต่ไสครับ เสียดนี่ครับพี่น้อง เสียดถืกหลังเพิ่นนี่ ปลาโดก็บ่ได้ครับพี่น้อง บาดนี้ สองตัวบ่ได้จักตัวครับพี่น้อง โอ้ย งึดหลาย งึดหลายพี่น้อง บ่ปันอยู่กินจักตัวเลยพี่น้องเอ้ย กะหมายแตกแล้วครับพี่น้อง ย้ายออกไปทางนอกมึงครับผม เอาพี่น้อง ย้ายหมายครับ ย้ายออกไปนอกครับ หมายแตกละพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ มาจอบมึงครับพี่น้อง หมายนี่ว่าสิเป็นจั่งใด หากบ่คืออยู่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าสะดุ้งเพิ่นมาตึกเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง ยิงสองโตครับพี่น้อง ถืกสองโตแต่บ่ได้จักโตครับผม มาครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดบาดนี้ หมายนี่ <laughs> หมายสุดท้ายแล้วครับ 5 โมงแล้วครับพี่น้อง ครับ ก็ใกล้สิค่ำแล้วครับพี่น้อง ส่วนเองกับคุณครับ <laughs> ขี้ตะเม็นครับพี่น้อง สิตกดินแล้วครับพี่น้อง ก็บ่เห็นหยังครับพี่น้อง ครับ เพิ่นลงสะดุ้งครับ ปลาเลยบ่ขึ้นครับดอนนี้ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือสิบ่หมานครับผม ก็สิได้ปลาหางแดงตัวเดียวก็ถือว่ามีแต้มนะครับพี่น้อง แต่ไซส์บ่ใหญ่ครับผม ยิงพลาดครับพี่น้อง มื้อนี้บ่แม่นยิงพลาดครับ ยิงโดนอยู่ครับ แต่เอาบ่ได้ ดึงบ่อยู่พี่น้อง เข้าสลามหมดครับ นี่ครับ ถือว่ามีแต้มครับพี่น้อง <laughs> ปลากระไฟครับ ปลาหางแดงครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือสิจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เขยสกลนะครับ คันมักคันชอบครับ เพราะคลิปหน้ามีกำลังแรงใจให้คลิปต่อๆไปครับผม มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับผม